อะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ถึงสปันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือหนาวมาก มันไม่หนาว เราขับรถมา ลงมามันหนาว แปลกๆ อืม เย็นๆ นี่เรามาซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างล่าง อืม
ที่อะไรฮะ
คือวันนี้คนก็เยอะนะ มันเป็นวันก่อนเขาดาวน์ด้วยคนเลยแบบ อืม แต่เขาไม่ค่อยเดินกัน เขาจะอยู่ตามเต็นท์กัน อืม อ่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปดูที่พักก่อน เดี๋ยวก็จะไป ไม่รู้ว่าเขาจุดพลุเปล่าแต่ไม่รู้ที่นี่เขาจัดไง เราก็จะมาดู เป็นหมู่บ้านที่แบบ คือสวยอะ ถ้าเกิดมาช่วง ถ้าเกิดช่วงประมาณห้าโมงหกโมงมัน หกโมงมืดแล้ว ผมเข้ามาก็มืดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของก่อน เราต้องซื้อของตุนไว้เพราะเราไม่รู้ว่าร้านเขาจะปิดกี่โมง แต่ร้านเขาปิดไม่ดึก อืม โอเค เนี่ยพี่พี่ติ
บรรยากาศดีปะ
เออ พี่พี่ติแนะนำที่พักเลย
เดี๋ยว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 
นี่ก็เป็นที่พักนะครับ เฮือนหิมน้ำนะ ซึ่งภาษาเหนือก็แปลว่า
เรือริมนะ
เรือริมน้ำ เรือริมน้ำ <chuckles> อืม เรามา อันนี้ก็เขาจองที่พักไว้แล้ว อันนี้เราคือทางเขาก็แนะนำว่านอนในบ้านดีกว่าไหม เพราะว่าตอนนี้ตรงที่กางเต็นท์มันอาจจะเต็มนะ อืม ก็คือทางเขารู้ รู้จักกับทางคนที่มาผมด้วยอะไรอย่างนี้ จุดเยอะหายไหน
ใช่
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
เรา
ตักได้ค่ะ
คุณป้าต้องมาเขาน์ดาวน์ด้วยกันแล้ว
อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปตรงสะพานน่ะ คือตอนคืนเขาเงียบมากที่นี่ เงียบมากเลย แต่ก็ยังมีเสียงพลุอะไรอย่างงี้ เพราะคนมาเขาดาวน์เนาะ อันนี้ผมก็ต้องเดินไปตรงสะพานกัน คือผม คือผมขับรถเข้ามาหาน้ำมูกไหลครับ คือหนาวมากเลย คือตอนนี้ควันออกปากอะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเช้าว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ผมมารอดูตอนเช้า แต่ก็ต้องรอดูตอนเช้าครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้มันก็สิบกว่าองศาครับ ก็หนาวอยู่ อืม แต่คนมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ก็แบบเคารพกฎที่นี่นะฮะ แบบเขาไม่ได้ส่งเสียงอะไรดังมาก อันนี้ก็ ผมก็มาเที่ยวถือว่าโอเคเลยครับ ท้ายปี ตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าจะไปเขาน์ดาวน์ไหน แล้วคราวนี้ก็รุ่นพี่เขาชวนมาฮะ ชวนมาเขาน์ดาวน์ที่สปัน คือมาครั้งแรกคือ โห ทาง ทางคือ <chuckles> แทบร้อง คือมันไกลไง แต่ดาวเยอะมากที่นี่ดาวเยอะมาก คือมันอาจจะเป็นว่าฝั่งเหนือด้วยมั้ง ดาวเยอะมากนะฮะ แต่อากาศก็โอเคหนาวหนาวมาก คือเป็นของขวัญท้ายปีที่โอเคเลยฮะ นี่ นี่คือน่าเป็นที่พักหรือว่าป้ายอะไรนำทางอะ น่าเป็นที่พักมากกว่า อืม โอ้ย ส่วนมากมันเต็มแล้วแล้วคราวนี้มัน เข้าไปนอนบ้านเขาแทนนะครับเพราะว่าที่กางเต็นท์ตอนนี้คือเต็ม อืมนี่ก็รอจุดพลุปีใหม่ กัน บรรยากาศเงียบมากครับเงียบมากเลยแบบ เงียบเลยอะ คือผมยังงงถ้าเกิดในกรุงเทพตอนนี้ยังโอ้โหเจียวจ้าวเลย นี่ก็เป็น ที่ ไป ไปพี่ เรียบร้อยไปไปไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วไป รอปีใหม่ก่อนใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณสักแปดโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงเลยนะคือมองไปทางไหนก็มีแต่หมอกแต่ตอนเช้าคนเยอะมากคนเยอะมากเลยแต่นี่เดินขึ้นไปข้างบนกันนะ โอ้ย หมอก ทางก็จะชันหน่อย <laughs> เมื่อกี้ทางเจ้าของรีสอร์ทเขาลองแนะนำมาว่ามันข้างบนมันสวย คือก็เป็น สำหรับผม ผมคิดว่าที่นี่ก็โอเคระดับหนึ่งคือ ก็ถือเสียว่า ที่ผมคิดผมอยากมาน่านนานมาก แบบอยากมาเลยอะ แต่แบบไม่คิดว่าปีนี้จะได้มาด้วย ตอนแรกยังคิดเลยแบบเขาดาวน์ที่ไหนดีวะอะไรเงี้ยแบบคือแบบผมอยากมามากอยากมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่แบบไม่มีโอกาสได้มาเพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างงี้ คือตอนนี้คือคนก็แบบหาพื้นที่ถ่ายรูปมันคือเดี๋ยวผมก็จะรอประมาณช่วงบ่ายค่อยออกไปถ่าย อันนี้ก็ขอฝากชื่อที่พักไปด้วยนะเรือนริมน้ำนะครับสปันนะฮะโฮมสเตย์ก็ขอฝากที่พักที่นี่ด้วยเผื่อ คือพี่เขาโอเคบริการดีทุกอย่างนะฮะ แต่ผมรู้สึกไม่อยากกลับเลยตอนเนี้ย มันอยู่ที่นี่มันแบบมันเป็นบ้านเป็นบ้านมากกว่าคือมันอยู่แล้วแบบมันเรียบง่ายไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ในกรุงเทพแล้วมันวุ่นวายแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้อยู่หลายวันนี่ อยู่เลยผมอยู่เลยแต่นี้เราต้องกลับไปทำหน้าที่
อากาศดีมาก
เดี๋ยวเราต้องถามความรู้สึกพี่อะพี่อยู่เป็นเดือนๆ
ก็เงียบแบบว่า ธรรมชาติมันล้อมรอบไง เหมือนแบบเราไม่ต้องคิดอะไรมาก มันไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะว่ะ แบบ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวา นะ
เออ
พาทุกคนไปดูด้วย ว่า ในหมู่บ้านมีอะไรซ่อนอยู่แบบแม่น้ำแต่ละสายมายังไง พาไปดูเขาว่า แบบ เขตประเทศไทยสุดตรงไหนอะไร
ไม่ไม่ผมตอนตอนนี้ผมหาสาวร้านโจ๊กอยู่
จบเลย กูกำลังกำลังเพลินเลย
<laughs>
แต่จะพาไปดูสาวร้านโจ๊กด้วย
เออพาไปดูสาวร้านโจ๊กด้วย <laughs> เขาเด็ดเราต้องไปดู
เขาว่าเด็ด โอเค
ปึ๊บอ่ะก็ช่วงนี้นะครับคน ออกตอนออกมาตอนเย็นเยอะมากนะฮะช่วงเวลาห้าโมงสี่โมงครึ่งมันก็หนาวแล้วหนาวแสงแสงเริ่มไม่มีแล้ว อืม แสงมันเริ่มไม่มีแล้วตอนนี้โหอากาศเย็นมากแล้วแบบคนตอนนี้คนเยอะ คนเยอะ คิดว่าเมื่อวานเยอะนะวันนี้น่าจะเยอะกว่า <laughs> คือคนเขาจะเที่ยวหลังรายการ ตอนนี้ก็เหมือนว่ามีรถเข้าออกตลอดเวลานะคือมันเยอะมันเยอะจริงๆคือของกินก็เยอะมากแบบ มีข้าวสงข้าวซอยอะไรอืมก็ลองมาดูมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนแต่เราก็ต้องดูที่กางเต็นท์ก่อนนะ เพราะว่ามาอาจจะ หลงเหลงไปหน่อยไม่มีเต็นท์กางเงี้ยแต่งานเข้า นี่ เป็นทางที่เรามาฝั่งตรงนี้ที่เขาจุดพลุนะ ตรงนี้เลย วันนี้ก็โชคดีหน่อยที่ได้ถ่าย เพราะว่าเมื่อวานเรามาไม่ทัน อืม คือมันโอเค อันนี้ก็จะเป็นกางเต็นท์ข้างนอกนะ กางเต็นท์ข้างนอก ก็ได้ได้ feel นะ ผมว่ามีบาร์ด้วย ตรงกลางมีบาร์ด้วยนะ โห โอเคเลยอะ มีบาร์ตรงกลางปุ๊บ นี่ก็แต่คนเยอะไปหน่อยนะ อันนี้เขามีที่จอดรถให้กับที่กางเต็นท์ต้องแยกกัน ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาจอดได้ คือตอนนี้ผมก็โชคดีไปอย่างนะฮะ คือได้มาในช่วงที่ มันอยู่ภายในปีนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง เพราะมีเห็นมีนายทุนเริ่มเข้ามาสร้าง โน่นสร้างนี่แล้ว ผมว่าให้มันอยู่เป็นธรรมชาติจะจะดีกว่า อืม นี่ก็จะเป็นแบบว่าโหกระต๊อบแบบนี้เลยฮะ คือผมว่ามันได้ feel นะแบบเป็นกระต๊อบอะ เออโหแต่มันทางขึ้นก็โหดอยู่เด้อ เออ ชันมากฮะดู ชันไม่ชัน โอ้โห สุดยอด แต่วิวนี่คือแบบ อือหือ โคตรเฟี้ยว คือแบบมองไปตรงไหนมันก็แบบเป็นสถานที่สวยๆนั่นเลย ตอนนี้ <laughs> เต็นท์น่ารักมาก แล้วแบบ ก็ถือว่าโชคดีไป อนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแค่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าได้กลับมาว่าที่นี่คือที่ที่น่ากลับมามาก อืม นี่คือกระต๊อบ แบบ อ่า ก็แบบโอเคเลย นี่เขาจะสร้างอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือผมไม่เข้าใจคนพวกนี้เหมือนกันแบบที่ที่มันสวยอยู่แล้วเราไม่ควรแต่งเติมอะไรมันมากอ่ะ อืม ฝั่งนู้นก็เป็นลาวแล้วนะฮะ เออ ก็เป็นหลวงพระบางอะไรนะ อืม ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เป็นลาว คือเขาเขาเราค่ายข้ามเขาลูกนี้ไปแล้วก็ไป ลาวได้แล้วนะ อันเนี้ย คือต้องโทษทีนะ เพราะว่าที่ผมอะ ที่ผมมาอัดคลิปตอนเย็นก็เพราะว่ามันจะได้บรรยากาศกว่าตอนกลางวันคนรถมันเยอะ อืม ไปต่อคลิปหน้าเจอ